ส่วนความเคลื่อนไหวของทางพรรคพลังประชารัฐจริงๆวันนี้อย่างที่คุณเฟิร์นบอกว่าจะนัดหมายประชุมกัน
ค่ะ
ช่วงประมาณสักบ่ายสามแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยนักข่าวได้รับข้อมูลมา
อืม
ว่าพลเอกประวิตรจะไม่เข้ามาประชุมที่พรรคแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่ทำการพรรคจริงๆอยู่ที่รัชดาแต่คราวนี้เขาไม่ประชุมที่พรรคแล้วแต่ไปที่บ้านป่ารอยต่อแทน
ค่ะ อ๋อเข้าบ้านป่า
เข้าบ้านป่าไปแทน
อืม
แล้วตรงนี้แหละต้องจับตาคุณเฟิร์นท่านผู้ชมเพราะเหมือนกับถนนแยกเป็นสองสาย
ค่ะ
สายหนึ่งคือที่บ้านป่ารอยต่อ
อืม
อีกสายหนึ่งคือการนัดกินข้าวของผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการมาวัดพลังกันไหมอะมาเช็คชื่อจำนวนสสอะ
อ๋อ
ว่ามีใครไปที่ไหนบ้างอะ
เพราะฝั่งกระทรวงเกษตรนักข่าวที่ไปเนี่ยคุณขวัญเรียมนะไปนั่งนับจำนวนสสเลยนะว่าไปอยู่ที่กระทรวงเกษตรกี่คนแต่ที่บ้านป่าเนี่ยเดี๋ยวต้องดูยังไม่มีรายงานมา
ครับ ครับ คือตอนนี้เราตั้งต้นที่จำนวนสสของพรรคก่อนนะพลังประชารัฐมี40คนถูกไหมแต่ปรากฏว่าไปโผล่ที่บ้านป่ารอยต่อ25คน
ค่ะ ค่ะ แต่ฝั่งของผู้กองธรรมนัสก็จะมี 22 คนที่มาแถลงข่าวที่กระทรวงเกษตรบวกอีก 7 ที่เดินทางตามมาแล้วก็ยังมี
ครับ นี่ ก็เป็น 29 ไหม
อีก 5 พรรคร่วมอีกนะ 5 พรรคร่วมเป็นพรรคเล็กที่จะมาเติม
นี่แหละตรงนี้แหละต้องมานับตัวเลขมาวัดพลังกันว่าโอ้สรุปแล้วสสในมือใครมีพลังมากกว่ากัน
ค่ะ
เนี่ยมันวุ่นวายตรงนี้ท่านผู้ชมครับไปดูบรรยากาศที่ทำการพรรคพลังประชารัฐก่อนนะครับอาคารรัชดาวันถนนรัชดา มีสื่อจำนวนมากมาติดตามข่าวเนื่องจากเดิมเนี่ยมีกำหนดการว่ามีการประชุมพรรคตอนบ่าย 3นะครับแต่ปรากฏว่าช่วงบ่ายโมงครึ่งเริ่มมีรายงานว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคจะไม่เดินทางเข้ามาโดยยกเลิกประชุมที่ทำการพรรคนะครับแล้วย้ายไปที่บ้านป่ารอยต่อแทนแต่สื่อเนี่ยยังคงปักหลักติดตามสถานการณ์อยู่ที่ที่ทำการพรรคนะครับก็แน่นอนว่าไม่พบแกนนำพรรคเดินทางเข้ามาจนกระทั่งใกล้ถึงกำหนดเวลาประชุมทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของพรรคก็ยืนยันกับนักข่าวว่ายกเลิกการประชุมที่ทำการพรรคในวันนี้โดยจะมีการประชุมอีกครั้งวันอังคารที่ 27 สิงหาคมเวลา บ่าย 3 โมงนะครับ
อืม
ควบคู่กับฝั่งของร้อยเอกธรรมนัสที่มีรายงานข่าวว่ามีการเช็คชื่อสสที่ไปร่วมกินข้าวด้วยบอกว่าตอนแรกมีทั้งหมด 18 คน
ค่ะ
ฝั่งของพลเอกประวิตรก็มีรายงานว่าให้พลเอกกฤษโยธินศศิพัฒนวงศ์นายทะเบียนพรรคโทรศัพท์เช็ครายชื่อสสเรียงเป็นรายคนนะและพูดกำชับว่าให้อยู่กับลุง คราวนี้ลองมาเช็ครายชื่อกันหน่อยมาดูจำนวนกันหน่อยนะฮะสสฝั่งของบิ๊กป้อมจากการเช็คชื่อบอกว่ามีจำนวนทั้งหมด 25 คนโดยจำนวนนี้พบว่ามี 5 คนที่ชื่อซ้ำกับฝั่งของผู้กองธรรมนัสประกอบไปด้วยใครบ้างมีคุณคอซีมามุสสปัตตานีคุณเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์สสกำแพงเพชรคุณทวีสุรบาลสสตรังคุณสัมพันธ์มยุโซะสสนราธิวาสและคุณอามินมยุโซะสสนราธิวาสนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าสสทั้ง 5 คนเนี่ยได้เดินทางเข้าพบพลเอกประวิตรที่บ้านป่ารอยต่อแต่ไม่ได้เดินทางไปร่วมแถลงข่าวกับผู้กองธรรมนัสด้วย
ค่ะ
นี่นะฮะน่าสนใจตรงนี้
อันนี้คือความเคลื่อนไหวในฝั่งบ้านป่า
ครับ
ไปดูที่กระทรวงเกษตรบ้างอย่างที่บอกท่านผู้ชมว่าช่วงประมาณบ่ายสองที่ผ่านมานะคะผู้กองธรรมนัสก็นัดสื่อแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งที่กระทรวงเกษตรทีนี้ถ้ามานับสสที่อยู่ซีกของผู้กอง นักข่าวนี่ยืนยันกันอยู่หลายรอบเลยนะว่าตัวเลขตรงกันหรือเปล่ามีที่มายืนแถลงข่าวเนี่ยมีอยู่22สส
ครับ ครับ
22คนแล้วก็บวกอีก7ที่กำลังเดินทางมา
อืม
ก็เป็น
ครับ
29แล้วก็ไปบวกกับพรรคเล็กอีก5คนที่มาเติมในกลุ่มของผู้กองธรรมนัสรวมแล้วสสที่อยู่ในซีกของผู้กองธรรมนัสมีอยู่34คน
อืม อ่า
ฝั่งนู้นเขามี
25
25ฝั่งนี้เขามี34นะ
ครับ
ทีนี้ผู้กองธรรมนัสช่วงที่แถลงข่าวกับสื่อนะคะย้ำหลายครั้งว่า
โอ้
กลุ่มที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นรัฐบาลเป็นแนวร่วมรัฐบาล
เออ
นักข่าวก็ถามว่าแสดงว่าพลังประชารัฐแยกเป็น2กลุ่มใช่ไหม
ครับ
ผู้กองธรรมนัสบอกว่าพลังประชารัฐเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม
แต่มีคนบางกลุ่มพยายามสร้างความแตกแยกให้คนในพรรคพี่น้องของสสก็เลยมาขอร้องให้ผู้กองธรรมนัสเป็นคนพูดแทนหน่อย
อืม ครับ
ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่า แล้วคนที่ไปพบลุงป้อม
อา
ที่ไปบ้านป่าแสดงว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลใช่ไหม
อา เพราะบอกว่าคนที่มาตรงนี้เป็นรัฐบาล
ค่ะ
เออ
ผู้กองธรรมนัสบอกว่าผมขอไม่ก้าวล่วงบุคคลภายนอกที่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ นักข่าวก็ถามต่อว่า แล้วตกลงในเมื่อ ดูเหมือนจะมีแบ่งเป็นสองฝากแบบนี้แล้วใครจะเป็นคนส่งโผครม.ส่งรายชื่อรัฐมนตรีในส่วนของพลังประชารัฐให้กับพรรคเพื่อไทยพิจารณา
ครับ เพราะจากรายงานตอนแรกบอกว่าเป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ใช่ไหมที่เป็นคนส่งไป
สรุปผู้กองธรรมนัสบอกกับนักข่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ 8:30 น.เดี๋ยวก็รู้กันเพราะว่าฝั่งผู้กองธรรมนัสก็จะส่งรายชื่อเป็นเหมือนกัน
อืม อ้าว อ้าว
สรุปเขาจะส่งแข่งกัน2กลุ่มเหรอ
อ้าว ไหนบอกเป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่เหรอ
ผู้กองบอกว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจการตัดสินใจของนายกว่าจะเลือกใคร
โอ้โห
ฟังช่วงนี้ดูค่ะ
ที่อยู่ที่ยืนอยู่ณเวลานี้22นะครับ ชีวิตที่กำลังเดินทางมาอีก7นะครับ นี่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนสังกัดพรรคพลังประชารัฐทุกจังหวัด แล้วยังมีนะครับตัวแทนพรรคเล็กมานะครับซึ่งวันนี้ก็ส่งตัวแทนมาถึงท่านหลายท่านติดภารกิจการบริการตรวจงานอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ทัน นะครับ เอาเป็นว่าพวกเราที่ยืนอยู่นี้เป็นพรรครัฐบาล อันนี้เราอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับนะครับ เราจะไม่ก้าวล่วงถึงบุคคลภายนอกที่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ในนามกลุ่มผมครับ เราพรรคพลังประชารัฐนะครับ เราเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเพียงแต่มีคนบางกลุ่มที่พยายามที่จะสร้างความแตกแยกให้เกิดภายในพรรคงั้นผม ในฐานะที่ นะครับพี่น้องสสส่วนใหญ่มาขอร้องให้ผมว่าช่วยเป็นตัวแทนในการพูดหน่อยนะครับผมก็ นะครับออกมา กล่าวอย่างที่ผมพูดมาแต่หลักการที่ผมพูดเมื่อเช้าเหมือนเดิมชัดเจนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็รู้ครับ
ท่านครับท่านยังดำรงตำแหน่งเดิมใช่ไหมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ก็ผมบอกแล้วว่าต้องขอโทษพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าเราต้องให้เกียรติแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้นำเขาท่านได้ตัดสินใจว่าท่านจะเลือกใคร ท่านจะเอาใครนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญตรงนี้มันเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
คือพูดแบบนี้ก็คือไม่แคร์
เออ
ลุงป้อมจะส่งใครก็เป็นในส่วนของลุงป้อมแต่ว่าส่วนของผู้กองธรรมนัสก็ส่งรายชื่อไปเหมือนกัน
ครับ เหมือนแข่งประมูลงานอะ
แล้วคนที่จะมีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะให้ใครเป็นรัฐมนตรีก็อยู่ที่นายก
โอ้โฮ
พรุ่งนี้ 8:30 น.เดี๋ยวก็คงจะได้รู้นะคะ
โอ้โฮ ครับ
ทีนี้ตามรายงานก่อนที่ผู้กองธรรมนัสจะมาแถลงข่าวที่กระทรวงเกษตรในช่วงบ่าย มีรายงานข่าวว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินทางมาที่กระทรวงเกษตร
อืม
ว่ากันว่ามาเคลียร์กับผู้กองธรรมนัส
มาทำอะไร เหรอ
ก่อนที่จะมีการแถลงข่าว
ครับ
นักข่าวก็เลยถามว่า ลุงป้อมส่งคุณไพบูลย์มาเจรจากับผู้กองธรรมนัสหรือเปล่า
ครับ
ผู้กองธรรมนัสก็บอกว่าจริงๆตัวผมกับคุณไพบูลย์ทำงานด้วยกันมานานก็อยากจะมาให้กำลังใจกัน
อืม
ซึ่งตนเองก็มีโอกาสคุยกับคุณไพบูลย์จริงๆแล้วก็บอกไปว่า ไม่ได้ตั้งป้อมจะทะเลาะกับใครนะ
อืม
แต่ขอมีจุดยืนเป็นของตัวเองและที่ผ่านมาอยู่กับพรรคมานานมากสร้างพรรคมาตั้งแต่ยังเป็นวุ้นรับใช้พรรคทั้งในฐานะเลขาพรรคดูแลการเลือกตั้งภาคเหนือผมทำดีที่สุดแล้วนักข่าวก็ถามว่าแล้วผู้กองจะอยู่ในพรรคต่อไปไหมผู้กองธรรมนัสก็บอกว่าก็ยังอยู่ต่อไปเพราะว่าตามกฎหมายแล้วถ้าพรรคไม่ขับออกก็ต้องอยู่กันไปแบบนี้แหละค่ะ
อืม
ทีนี้ถามว่าแล้วที่ผ่านมาใครเป็นคนประสานกับพรรคเพื่อไทยผู้กองธรรมนัสบอกว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนประสานเพียงแค่คนเดียว
อา
กับคุณสันติพร้อมพัฒน์แล้วก็ยังบอกด้วยว่าภรรยาของคุณสันติก็มาอยู่กับกลุ่มของผู้กองธรรมนัสด้วย
อา
ก็ถามอีกว่าแล้วมีพรรคสำรองในใจแล้วหรือยัง
อืม
ดูนักข่าวก็ไม่ยอมแพ้นะ
<chuckles> ครับ
ก็บอกว่าเอาเราก็เป็นกลุ่มอยู่อย่างนี้แหละ นักข่าวก็ถามอีกแล้วจะให้เรียกกลุ่มว่าอะไรคะผู้กองธรรมนัสบอกก็แล้วแต่จะเรียกกลุ่มธรรมนัสก็แล้วแต่เลย
เออๆ เออ
อาจารย์ไพบูลย์กับผมก็ทำงานกันมาตั้งแต่ปี 2561 นะครับ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันอาจารย์ก็มาให้กำลังใจ นะครับก็มาคุยกับผม ซึ่งผมก็กราบเรียนอาจารย์ว่าผมไม่ได้ นะครับไม่ได้มี ตั้งป้อมที่จะทะเลาะกับใครผมบอกแล้วผมไม่ทะเลาะกับใครนะครับแต่ผมขอ มีจุดยืนเป็นของตัวเอง ก็โดยกฎหมายแล้วมันถ้าหากเขายังไม่ขับเราออกแล้วก็อยู่ที่นั่น <laughs> นะครับ ก็อยู่อย่างเงี้ย เราก็ดูว่าเวลาประชุมในสภารัฐบาลนะครับเข้าไปทางไหนแล้วก็ไปทางนั้น ก็มีภรรยาท่านสันติมาร่วมอยู่กับผมเนี่ยครับ อะไรนะฮะ เอาเป็นว่า พวกเรา เป็นรัฐ เป็นแนวร่วมรัฐบาลนะครับจัดตั้งรัฐบาล
พอรอติดตามดูนะคะวันพรุ่งนี้
ครับ
8:30 น.คงจะได้เห็นรายชื่อรัฐมนตรีในส่วนของโควต้าพรรคพลังประชารัฐว่าจะมีใครบ้าง
ครับ